ครับสวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งตอต้อมไถไฮ่ครับ พามาเบิ่งการปาดฮากครับ ครับสวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube กุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยครับ ว่าเบิ่งอาจารย์ต้อมปาดฮากเก็บ ต้นไม้ครับ มันสิเป็นออกมารูปแบบใดครับ มารับชมกันครับ เพราะว่าเทคนิคนี้ใช้ได้ทั้งรถน้อยรถใหญ่ครับ ว่าเพิ่นสิวางปาดวิธีใดครับพี่น้อง บางคนก็ยังบ่จักบางคนรู้จักแล้วก็บ่ว่ากันเนาะครับ มาเบิ่งเทคนิคครับมื้อนี้ อยู่กับ เอ็ม แปดแปด ต่อต้อมรถไถครับ ครับเบิ่งเทคนิคครับพี่น้อง ปาดจังไดวางหางจังไดครับ มันจังสิออกมาบ่เป็นหลุมเป็นหยังหลายครับ ครับคือคือหม่องต้นไม้นี่เพิ่นสิวางจังไดครับลางคนก็ปล่อยเหลือพื้นที่หลายครับ ครับนี่แหละครับงานไถไฮ่ครับบ่ตอกับต้นไม้ครับ ฝนตกมาหันจะตกมารอบนึงครับ งานไถไฮ่ก็ เร่งกันแน่แล้วครับช่วงนี้ เตรียมไว้ครับฝนมารอบหน้ายุก ปลูกเลยครับบัดนี้ ครับเบิ่งวิธีวางหางครับ หลายคนที่ยังบ่ทันรู้ก็เอาเทคนิคเพิ่นไปเฮ็ดครับ หลายคนรู้แล้วก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ครับเป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆครับ โอ้จำดามเลยพี่น้อง ถือใจไรพี่น้องใหญ่ไถนี่ ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องใหม่ด้วยครับกุดข้าวปุ้นรถไถซิ่ง ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็จบ เพียงซ้ำนี้แล้วกันครับสวัสดีครับ